สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีนะคะ วันนี้ อากาศเย็นสบาย เมื่อคืนฝนตกสดชื่น วันนี้ฟ้าก็ยังไม่เปิดนะคะ ฝนก็ตกตกลงมา ตกไม่หนัก ไม่มีน้ำ ข้าวก็คอยฝน ทั้งข้าวทั้งหญ้าขึ้นพร้อมกันเลยพี่น้อง ปีนี้หวานเร็วหวานเร็ว พาชมทุ่งนาเจ๊ตุ่ม บรรยากาศนะคะ หญ้าก็เยอะนะเนี่ย ขัดมอนแดงก็เยอะ บรรยากาศทุ่งนา ตรงนี้ก็มีขัดมอนแดงก็เยอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจบรรยากาศ ยามสายๆก็จะประมาณนี้นะคะ ฟ้าไม่เปิดค่ะ ฟ้าไม่เปิด โอ้ ดอกอันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย หางนกยุง หางนกยุงสีแดง ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะพาไปดูบอน บอน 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 เรียกอย่างหนึ่งว่านางหวาน เจ๊ตุ่มปลูกเอาไว้นะคะ นี่คือ นางหวานหรือว่าบอน ถ้า ภาษาภาคกลางเขาจะเรียกว่าบอน แกงได้ ทำเป็น ทำกับข้าวได้ บ้านเราจะเรียกว่านางหวาน เรียกให้มันเพาะ นี่ค่ะ เอาหางนกยูงค่อยมาเกิดตรงนี้แหละ ต้นบอนต้นบอนพามาดูต้นบอนดูชมต้นบอนนะคะ วันเนี้ย ชมบรรยากาศทุ่งนา แล้วก็พาชมบอน นี่ค่ะพี่น้องเอาเอามาปลูก เขาเรียกอะไร มันจะเป็นหัวนะพี่น้อง เอามาปลูกสี่หัว แล้วมันก็แผ่ขยาย ออกมาเยอะเลย นี่ค่ะ เราไม่ได้ตัดกิน ไม่ค่อยได้ตัดกิน มันก็จะเยอะเลยนะ ก็แผ่ออกมาเยอะเลย บอนจืดค่ะบอนจืด อันนี้บอนจืด ไม่คัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ วันนี้ก็พาชมทุ่งชมสเพละ โอ้ย ข้าวมีแต่หญ้า หญ้าเยอะแท้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ อ่ะเดี๋ยวชมต้นหางนกยุงดอกหางนกยุงกำลังสวย สีแดงอุตส่าห์เอาพันธุ์มาจาก เจ๊ตุ่มเอาพันธุ์มาจากโน่นนะพี่น้อง อุดรธานี เห็นต้นมันสวยก็เลยเอาพันธุ์มันมา ดอกสวยมาก ขอบคุณนะคะทุกท่าน วันนี้พาชมบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็ดอกไม้ แล้วก็ชมบอน นางหวาน นี่ค่ะบอนเรา นี่ใบต้น หางนกยูง เป็นป่าใหญ่เลยนะคะ เนี่ย กระจายออกมาข้างนอก แกงอร่อยนะพี่น้อง ถ้าไปแกงนี่จะอร่อยมาก ไป ชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ทุ่งนาบ้านเจ๊ตุ่ม ฟ้าไม่เปิดวันนี้ ก็เย็นสบายดีไม่มีแดด โอ้ย นี่เยอะจังขัดมอนแดง พาชมทุ่งชมทุ่ง หว่านข้าวเสร็จแล้วนะพี่น้อง หญ้าก็เยอะข้าวก็ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ปีนี้ หวานมันไม่หนา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ชมบรรยากาศนะคะพี่น้อง ทุ่งนาเจ๊ตุ่มก็จะประมาณนี้ ฝั่งนู้นเขาก็ไถนา ฝั่งนู้นก็ตัดหญ้ากันทั้งเสียงเครื่องดัง ขอบคุณนะคะ บรรยากาศทุ่งนาเราก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวคอยฝน ฝนก็ตกแค่พรมมา ฝนไม่ได้ตกเต็ม เต็มที่ นี่ก็ร้อนอบอ้าวอยู่ คิดว่าช่วงบ่ายคงจะมีฝนมาอีกแล้วมั้ง เมื่อคืนนี้ก็ตกลิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวจะไปปล่อยวัวกันแล้วพี่น้อง พามาชมทุ่งแล้วก็จะปล่อยวัวแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ปิดรั้วก่อน วัวเจ๊ตุ่มอยู่ด้านโน้น จะได้ปล่อยวัวกันนะคะ เนี่ยวัวอยู่ด้านนี้พี่น้อง วันนี้ให้กินอยู่หน้าบ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ชมบรรยากาศบ้านเจ๊ตุ่มนะคะ อากาศบ้านเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟคอมเมนต์นะคะ ขอทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ